สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะคะพร้อมกับดาวพุธเนี่ยนะคะ ซึ่งเล็งกับดาวราหูอยู่แต่ว่าก็จะมีการย้ายนะคะโดยที่ตนุลักษณ์จะย้ายเนี่ยวันที่สิบหกธันวาส่วนดาวพุธเนี่ยนะคะก็จะย้ายไปวันที่สี่นะคะวันที่สี่ธันวาไปแล้วเนี่ยนะคะก็ช่วงครึ่งเดือนแรกนี่ก็อาจจะ เหมือนกับ มีความเครียดมีความอะไรอยู่เนี่ยนะคะทำอะไรก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะอาจจะยังไม่ปลอดโปร่งทีเดียวแต่พอหลังที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะเข้าไปสู่ เรือนปุตตะเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาจุดเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็เหมือนจะทำอะไรเหมือนจะได้รับสิ่งใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่า มีดาวพฤหัสเนี่ยนะคะซึ่งเล็งลัคนาซึ่งก็เป็นเจ้าเรือนของเจ้าเรือนปุตตะที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอาศัยด้วยนะคะและก็ยังเป็นเจ้าเรือน มรณะนะคะมรณะเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ตรงดาวพฤหัสเนี้ยก็จะส่งกระแสถึงเจ้าชะตา เจ้าชะตาก็เหมือนกับจะได้รับโชคได้รับ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะความสำเร็จหรือความได้เริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆหรือความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆก็จะเหมือนดีอะนะคะเหมือนก็จะเป็นช่วงที่จะมีคนคอย ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ด้วยนะคะ จะเป็นอะไรที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้คุณให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือชี้แนะอะไรได้นะคะเนื่องด้วยดาวพฤหัสส่งกระแสถึงลัคนานั่นเองนะคะนอกจากนี้คู่ครองความรักก็ถือว่าได้โชคได้ลาภเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังนะคะว่าความรักของเราเนี่ยนะคะต้องดูให้ดีๆถึงแม้เรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เข้ามารักมาชอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องคอยดูอะนะคะว่าคนที่มาชอบเราเนี่ย เขาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง มากน้อยแค่ไหนนะคะเขาอาจจะปิดบังเราอยู่ก็ได้นะคะทั้งนี้เพราะว่าเราก็ ดาวพฤหัสนี้นะคะก็อยู่ในเรือนของราหูนั่นเองแล้วดาวราหูเนี่ย ก็ อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเรือน ราศีพฤษเป็นเรือนดาวศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ความรักก็อาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง อะไรเกี่ยวกับการงานเนี่ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ได้รับกระแสดาวราหูมันก็ยังคลุมเครือนะคะมันยังคลุมเครือมันยังเหมือนไม่ชัดเจนต้องดูต้องใช้เวลานะคะสำหรับคนที่จะมีความรักอย่าใจร้อนนะคะถ้าความรักอะไรใหม่ๆเข้ามายิ่งต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่แน่ใจนั่นเองส่วนเรื่องการเงินนะคะการเงินของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า ดาวพุธเจ้าเรือนเนี่ย ก็จะเข้าสู่ราศีธนูนะคะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนเดี๋ยว สองสามสี่ห้าไปอยู่ในเรือนปุตตะเช่นกันนะคะจะเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะก็ถือว่าดีการเงินของเราก็ เหมือนกับ เราเงินของเราจะไปไปใช้จ่ายในการลงทุนหรือการทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็จะมีรายได้เข้ามานะคะจะมีรายได้เข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งเนี้ยนะคะเราอาจจะมีหัวคิดเริ่มอะไร ขึ้นมาหรือว่าปิ๊งไอเดียขึ้นมาเกิดความคิดขึ้นมาจากทุกทีเราคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ความคิดเรา แล่นนะคะคิดอะไรออกขึ้นแล้วก็ มีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องการเงินของคนลัคนาราศี สิงห์เนี่ยนะคะก็เหมือนกับ ดีนะคะเหมือนดีขึ้นนะคะ แล้ว สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะ อาจจะต้องเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะคะคนลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้อง ระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังปัญหาเนี่ยนะคะที่เกิด จากมิตรสหายนะคะมิตรสหายหรือพี่น้องนะคะอันนี้ให้ระวังก็จะเกิดความขัดแย้งการ ไม่ลงรอยซึ่งอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องการงานได้เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับด้านการงานได้เช่นกัน อันนี้ก็ถือว่าต้องต้องดูหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยนะคะก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ว่าสรุปก็คือ ระมัดระวังการขัดแย้งการมีปัญหา กับมิตรสหาย นะคะหรือพี่น้องนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวพันกับงานได้ด้วยนะคะอันนี้หนึ่งละ เกี่ยวกับงาน สอง อาอาจจะต้อง ดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพแต่ตัวเองเนี่ย ได้ เหมือนเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ปลอดโปร่งคิดอะไรแก้ไขอะไรก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะหาหนทางในการแก้ปัญหาอะไรก็จะดี เป็นเป็นดวงชะตาที่เริ่ม คลี่คลายในเกี่ยวกับ จิตใจอะไรที่มืดมัวที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ยมันก็จะคิดออกอะไรก็จะดีนะคะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องดูแลสุขภาพมากหน่อยระวังความขัดแย้งใน พี่น้องหรือว่ามิตรสหายของเราเนี่ยนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวพันกับงานก็ได้อย่างเงี้ยนะคะแค่นี้นะคะส่วนเรื่องคู่ครองความรักก็คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ดีค่ะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแค่ว่าคนที่กำลังศึกษาหรือว่าเริ่มมีใครเข้ามาเพียงแค่นั้นนะคะอันนั้นต้องคอยดูหน่อย แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลามากหน่อยนะคะอย่าด่วนตัดสินใจอย่าเอาใจลงไปเต็มร้อยแค่นั้นนะคะแล้วคุณก็จะไม่ไม่มีปัญหา ทำอะไรก็ดึงดึงตัวเองไว้นะคะเผื่อไว้ครึ่งๆนะคะแค่นั้นเองนอกนั้นก็ผ่านฉลุยนะคะคนลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ขอให้เป็นคนที่ จิตใจหนักแน่น อ่าอย่าใจร้อนนะคะราศีนี้ราศีธาตุไฟบางทีใจร้อนอย่าด่วนตัดสินใจ อย่าทำอะไรบูมบาม แล้วคุณจะไม่ตัดสินใจผิดพลาดนะคะความจริงคุณเป็นคนที่ มีปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็แต่ว่า ทำอะไรรวดเร็วไปหน่อยค่อยๆนะคะค่อยๆคิดแล้วคุณก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตแคล้วคลาดจากโรคระบาดนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วจะปลอดภัยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ